สวัสดีค่ะ Dream จาก Coastal Real Estate นะคะ วันนี้ Dream พาทุกคนมาชมที่ดินแปลงสวยในพื้นที่พัทยาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตพื้นที่จอมเทียนนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 183 ตารางวาค่ะ ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่จอมเทียนขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพัทยาเลยนะคะ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ยังใกล้กับชายหาดค่ะ ห่างเพียง 400 เมตรเท่านั้นเองค่ะ งั้นที่ดินจะเป็นยังไงเราไปชมที่ดินจริงกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยใกล้ชายหาดนะคะ สามารถติดต่อ Dream เข้ามาได้เลยค่ะ จากทางด้านล่างนี้แล้วก็ครั้งหน้า Dream จะพาไปชมทรัพย์ที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย